สวัสดีครับผม LiPPER นะครับ วันนี้ จะเอาชีวิตรอดมายคราฟครับ 1.16.1 อันนี้ผมลงไอ้นั่นด้วยนะ ลง texture pack เลยนะดูแปลกๆหน่อยนะ โอเคปะ โอเค อันนี้เพิ่งสร้างวัวมาใหม่เลย เริ่มแรกต้องตัดไม้ก่อนนะ เฮ้ย ก็เหมือนได้ยินเสียงเหมือนซอมบี้ปะ อันนี้เป็นคลิปแรกเลยนะที่ผมอัดเล่น Minecraft นะ อาจจะแปลกๆหน่อยอาจจะพูดแปลกๆหน่อย ปกติเล่นกันหลายคนนะ วันนี้เล่นคนเดียว เหงาเลย เอาเลย วิโทษโทษ เมื่อกี้อะไรเด้งมาเลย แป๊บนึงนะครับผมปรับจออย่างแบบ ใครมาละ เนี่ย มันมีถ้ำปะอะไรเนี่ย อันนี้เป็นเวอร์ชัน1.1.16.1.16 นะ พูดอะไรของผมเนี่ย มันจะมีอัปเดตใน Nether เยอะนะเวอร์ชันเนี้ย แต่ผมไม่รู้มันมีอะไรบ้างอะผมยังไม่ ได้ศึกษามาก่อนนะ ใครรู้ก็ช่วยบอกมาหน่อยนะครับ โอเคปะ ตัดไม้ก่อน basic เลยไหมครับ ตัดไม้ อึบ เอือบนานจังวะสัตว์ เฮ้ยขอโทษ ตัวคราฟมาเลย ผมจะเอาไอ้นั่นนะ ขวานนะ แล้วกูคราฟมันทำไมสี่อันเนี่ย โอ้ คือแบบ ไม่ได้เล่นนานเลย จะหน่อยนะทุกคนแป๊บนึงนะ คราฟหมดเลยนะ หมดเลย อาจจะดูโง่ๆหน่อยครับ โทษที part แรกอะ ดาบ แล้วก็เอา pickaxe ก็ได้ เอาไม่พอจะทำไมเนี่ย ตัดไม้ก่อน แล้วผมจะออกไปหาพื้นที่นะ ที่อยู่อ่ะ อันนี้ต้องเป็นถ้ำแน่เลยข้างล่างเนี่ย ผมไม่รู้ว่าถ้ำใหญ่หรือว่าถ้าถ้ำใหญ่ก็ดีนะ ก็ดีนะ ถ้าถ้ำใหญ่อะ แต่เราตัดไม้ก่อนแป๊บนึง เริ่มแรกต้องตัดไม้ก่อน แต่แค่ไปอันนี้ซอสไปอันนี้ resource pack ดิ resource pack อันนี้ไม่รู้สวยหรือเปล่านะ ไม่รู้ทุกคนชอบหรือเปล่าแต่ผมว่ามัน เฟี้ยวเดียว ไอ้ฟักทอง ฟักทองนี่มันทำอะไรได้บ้างอะอัปเดตใหม่เหรอ ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ ผมไม่รู้เลย แต่แค่รู้ว่าใน Nether มีตัวแบบว่า ว่ายน้ำลาวาได้แล้วก็มีแร่ใหม่อะโคตรเฟี้ยว จะหาเจอหรือเปล่าแร่ได้ข่าวว่าหายากเลย อยากลงไอ้นั่นมากเลยไอ้ อะไรนะ map อะ minimap อะ นี่ผมเล่น Survivor ธรรมดานะ ที่แรกผมจะเล่น Hardcore แหละแต่ผมคือไม่ได้เล่นนานเนี่ยตายแน่นอน ถ้า Hardcore ต้องขอเวลาปรับตัวหน่อย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บ โอเค เดินทางดีกว่า ไปหาอาหารดีกว่ารู้สึกว่า ไม่มีอาหารนี่อยู่ไม่ได้แล้วเนี่ย โหแถวนี้เป็นโล่งมาก มีอะไรให้กูบ้างเนี่ย โล่งมากทุกคน โอ้โหดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์ส่องแสง วิ่งเลยแล้วกัน นี่เป็นพื้นที่น้ำหมดเลยวะไม่ชอบเลย อยากได้พื้นที่โล่งๆอ่ะ อึ๊บ อึ๊บ โอ้โหแม่งก็ป่าซะ อึ๊บ มีแต่ป่า อึ๊บเอาไอ้สัตว์กูไม่โดดก็ได้วะ โอเคมา ต่อเลย ที่ วิตรงนั้นมีแกะขี้เกียจว่ายน้ำละ อยากมีพื้นที่โล่งๆต้องไปหาพื้นที่โล่งเอ้ยเจอไก่ ไก่จ๋า วิตีไม่โดนด้วย กดกากเลยกู นี่ไง วิในนี้มีถ้ำ โอ้โห ผมไม่อยากลงถ้ำนะมืดเลยไอ้เหี้ย มืดเกินเฮ้ยไก่ดูดิไก่เป็นตัวเลย ถอนไม่มีขนด้วยนะ ไก่เป็นตัวเลย ได้เป็นตัวมาเลยทุกคน เฮ้ย ผมหมาป่าเหรอ เอ๊ะทำไมหมาเกิดในไบโอมนี่วะ อ๋อนี่อัปเดตใหม่ชัวร์เลย ใช่ไหมทุกคน ปกติไม่มีนี่หมาตัวที่ลำเนี่ยเฮ้ยน่ารักอะ มันไม่ดุใช่ไหมถ้าตีมันเนี่ยมันจะรุมเหมือนเวอร์ชันก่อนก่อนหรือเปล่า ไม่รู้นะ โอ้โหมีแต่น้ำ โอ้ แย่แย่แย่แล้วจะมืดแล้วด้วยเนี่ยเอ้ยทำไมผมไม่กล้าแกะวะเมื่อกี้นะ เออผมไม่กล้าแกะดีกว่าผมต้องเอาอาเตียงว่ะ ลืมไป หมามันให้ขนมาทุกคน ไม่น่าให้นะ ถามแปลกๆว่ะ แล้ว มันเก็บไปไหนละเอ้ยโค เจอถ่านทุกคนเจอถ่านต้องเก็บไว้ เพราะมันมืดมาก รู้สึกว่าจะมืดมาก อันนี้ผมมาอ่านใน OBS นะ ไม่รู้ว่าจะแหลกหรือเปล่า OBS อะปรับไม่เป็นด้วย เพิ่ง แบบ ติดตั้งมาแล้วก็จัดเลยอะ แบบอยากเล่นอะรู้สึกอยากเล่นมาก แป๊บนึงนะ อันนี้ดีนะ มีแบบไอ้คาแบบนี้ดีมากเลย นะ นี่อะไรเนี่ย อะไรวะ นี่สองอ่ะ เฮ้ย เชอเล็กว่ะ โอ้ยเชอเล็กว่ะทุกคน เอาแล้ว คาไปนี้หมดเลย ไม้กูเยอะจังวะ ตีแป๊บ ตีแป๊บ ต้องเอาถ่านนะ มันจะมืดแล้วเนี่ย ชิบหาย กูไม่เอาขนแกะมาเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย อย่างลาบเลยทุกคน โอ้ย ผมนึกว่าลาบเลย มันอยู่มืดๆนะ ที่จะไปนะ ต้องใช้ไฟวะ อุ้ย ใช้ถ่านมาเนี่ย ใช้ถ่านด้วย พูดหินมาด้วย คำ เดี๋ยวดีตรงนี้ ใจเย็น อุ้ย มืดเกินเราไม่ไหวทุกคน เฮ้ย มืดแล้ว อุ้ย กูตก โอ้ย เหี้ย มีเสียงร้องด้วย กูตาย กูตาย